เวท ผู้วางแผนเงาแห่งดราเวีย ในโลกแฟนตาซีที่เวทมนต์คือพลังหลักโลกนี้ มีอาณาจักรใหญ่ห้าแห่ง และแต่ละอาณาจักรต่างก็มีโรงเรียนนายร้อยเวทของตนเอง เพื่อฝึกผู้กล้าไว้ปกป้องแผ่นดิน เรื่องราวของเราพูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าเวท จุดเริ่มต้นของอัจฉริยะเงียบ เวทไม่ใช่เด็กดังไม่ใช่คนที่ใครๆคุยด้วยเขาเป็นเด็กเงียบๆที่ชอบอยู่คนเดียว แต่เบื้องหลังความนิ่งนั้นคือพลังพิเศษ พลังจิตระดับสูงและจิตสังหาร ที่หากเขาใช้จริงคนธรรมดาอาจถึงขั้นสติหลุด เขามีมันสมองอัจฉริยะ มีพรสวรรค์ในการวางแผนเหนือใคร และเหนือสิ่งอื่นใด เขารักพวกพ้อง แม้จะเก็บตัวเขาก็พร้อมปกป้องเพื่อนเสมอ เข้าสู่โรงเรียนนายร้อยอาร์คเทีย เมื่อเวทสอบเข้าโรงเรียนอันดับหนึ่งของอาณาจักรดราเวียทุกคนต่างแปลกใจ เพราะเด็กคนนี้ไม่มีชื่อเสียงใด ฮ่าฮ่า แต่ในศึกประลองภายในโรงเรียน เขาเริ่มฉายแวว เพื่อนในทีมมักจะชนะศึกด้วยแผนของเวท โดยที่เวทไม่เคยลงสนามเอง เขาควบคุมทั้งทีมจากเบื้องหลังผ่านเวทจิตและกลยุทธ์ลวงตา จนกระทั่ง เขาถูกขนานนามว่า จอมวางแผนเงาอันดับหนึ่งของโรงเรียน การแข่งขันระดับอาณาจักรศึกสิบธง สี่ปีมีครั้งเดียว การแข่งขันระดับชาติศึกสิบธงมาถึง ดราเวียเลือกเวทเป็นมันสมองหลักของทีม สนามประลองคือเกาะเรนทาด ดินแดนป่าลึกลับที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์เวทลวงตาและกับดักเวท แต่ทีมของเวททำผลงานเหนือทุกคน วันแรกเขาแบ่งทีมออกเป็นหน่วยล่อหน่วยลอบโจมตีและหน่วยแฝง เขาวิเคราะห์ภูมิประเทศจากแผนที่ลับ ใช้เวทจิตสื่อสารลับกับทุกกลุ่ม วันสองทีมจากอาณาจักรฟอเรนวางแผนลอบโจมตี แต่พวกเขากลับติดกับดักของเวท หมอกลวงตาพื้นน้ำลวงกับดักเวทอากาศ ทุกอย่างคือของปลอมที่ล่อให้ศัตรูตกลงมาเอง เวทพูดเพียงสั้นๆผ่านเวทจิตกลางอากาศ ยินดีต้อนรับ สู่แผนของเงา จุดแตกหัก เวทต้องลงสนาม วันที่สามศัตรูจากอาณาจักรดีอัดลักพาตัวเร เพื่อนสนิทของเวท พวกมันส่งคำขู่ ส่งธงมาไม่งั้นเพื่อนแกตาย ครั้งนี้เวทไม่ส่งใคร เขาไปเอง เมื่อเผชิญหน้ากับนักรบเวทหกคน ทุกคนคิดว่าเวทคงแพ้ เพราะเขาไม่มีอาวุธไม่มีโล่ แต่ทันทีที่เวทเปิดตา คลื่นจิตสังหารแผ่กระจายออกไปทั่วหุบเขา นักรบเวทบางคนทรุดลงทันทีบางคนเลือดกำเดาไหล แม้แต่ผู้นำศัตรูก็พูดอะไรไม่ออกร่างกายสั่นเทาไม่หยุด พวกนายใช้เพื่อนฉันเป็นเครื่องต่อรอง งั้นฉันจะใช้ความเงียบของฉัน เป็นอาวุธคืน เวทไม่ต้องแตะตัวใครเลย เขาล้มศัตรูทั้งทีมด้วยพลังจิตล้วน ฮ่าฮ่า และพาเพื่อนกลับพร้อมแย่งธงศัตรูกลับมาด้วย ตำนานของเวท เมื่อศึกจบลงอาณาจักรดราเวียชนะอย่างขาดลอย และชื่อของเวท ดังไปทั่วทั้งทวีป เขากลายเป็นตำนาน มันสมองเงาแห่งดราเวีย เด็กชายเงียบๆผู้พลิกเกมทั้งสนามด้วยไหวพริบพลังใจ และความภักดีต่อมิตรภาพ สรุปสั้นก่อนจบ เวทคือคนที่โลกไม่เคยมองเห็น แต่เมื่อเขาก้าวออกมาไม่มีใครมองข้ามได้อีก เขาไม่ใช่แค่ผู้รอด แต่คือผู้วางแผนที่ทำให้เพื่อนทุกคนรอดไปกับเขา